มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการบานไม่รู้โรยค่ะช่วงสูงวัยใครๆก็รักวันนี้เรามารับทราบสถานการณ์ของโรคเอดส์ในปัจจุบันเนื่องในวันเอดส์โลกซึ่งตรงกับวันที่1ธันวาคมของทุกปีขอร่วมรณรงค์ป้องกันและยับยั้งโรคเอดส์ซึ่งปัจจุบันยังเป็นปัญหาสาธารณสุขโดยเฉพาะเยาวชนไทยไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะท่านผู้ฟังคะโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติหรือ UNAIDS กระตุ้นให้ประเทศต่างๆกลับมาให้ความสำคัญกับการยุติการแพร่ระบาดของ HIV AIDS หลังจากพบสัญญาณว่าโรคติดเชื้อชนิดนี้ถูกละเลยไปในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ต่อไปอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตจาก HIV AIDS ถึง 7.7 ล้านคนภายในระยะเวลา 10 ปีค่ะ ช่วง 2 ปีที่เกิดการระบาดของโควิด -19 UNAIDS พบว่าปริมาณการตรวจหาเชื้อ HIV ที่น้อยลงจำนวนผู้ติดเชื้อที่เข้ารับยาต้านไวรัสก็ลดลงและจำนวนผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ที่ลดลงในอัตราช้ากว่าที่ควรจะเป็นทำให้ UNAIDS กังวลว่าจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่เพิ่งประกาศไปในปีนี้ว่าจะกำจัดโรคเอดส์ให้หมดไปภายในปี 2030 ได้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องลงมือทำอย่างเร่งด่วนวินนี่เบียนยิมมาผู้อำนวยการ UNAIDS กล่าวในถ้อยแถลงเนื่องในวันเอดส์โลก การต่อสู้กับโรคเอดส์ซึ่งไม่เป็นไปตามเป้าหมายมาระยะหนึ่งแล้วกำลังเผชิญอุปสรรคที่หนักหนาขึ้นกว่าเดิมจากการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อการรักษาการป้องกันและการให้ความรู้วันเอดส์โลก 6 ปีของความพยายามในการใช้ยาแพรปกับสถานการณ์ HIV ในไทยเอดส์ 8 เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับการติดเชื้อ HIV เอดส์ชายหายติดเชื้อ HIV เป็นรายที่ 2 ของโลกด้วยวิธีการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ของแพทย์อังกฤษนี่คือเรื่องราวที่ส่งผลกระทบและทำให้การแพร่ระบาดของโรคเอดส์เกิดขึ้นอีกนะคะ UNAIDS ระบุว่าแม้จำนวนผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่จะลดลงในภาพรวมทั่วโลกแต่ยังลดลงไม่เร็วพอที่จะยุติการระบาดได้ภายในปี 2030 ตามที่พวกเขาตั้งเป้าหมายโดยในปี 2020 ทั่วโลกมีผู้ติด HIV รายใหม่ 1.5 ล้านคนและยังพบว่าบางประเทศมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นด้วย สถิติยังบอกด้วยว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่มีความสัมพันธ์กับความไม่เท่าเทียมกันในสังคม เช่นในกลุ่มประเทศแอฟริกาตอนใต้ ทะเลทรายซาฮารา พบว่า 6 ใน 7 คนของเด็กที่ติดเชื้อ HIV เป็นเด็กผู้หญิง นอกจากนี้ยังพบว่าเกย์กลุ่มชายรักชาย ผู้ค้าบริการทางเพศ และผู้ที่ติดยาเสพติด มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ HIV สูงกว่าคนทั่วไปถึง 20-30 เท่า ความเชื่อมโยงระหว่างการติดเชื้อ HIV กับความไม่เท่าเทียมกัน หรือความเหลื่อมล้ำในสังคม ทำให้ UNAIDS กำหนดแนวคิดในการรณรงค์วันเอดส์โลกประจำปีนี้ ซึ่งครบรอบ 40 ปี นับตั้งแต่พบผู้ติดเชื้อ HIV รายแรกของโลกว่า ยุติความเหลื่อมล้ำ ยุติเอดส์ เพื่อเน้นให้สังคม ยุติการเลือกปฏิบัติอันเนื่องมาจาก HIV และเพศภาวะ และให้มีความสำคัญกับคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมค่ะ มาที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะ ไทยก็ตั้งเป้าลดผู้ติดเชื้อรายใหม่เหลือเพียง 1 รายต่อปีค่ะ สำหรับสถานการณ์ในไทย กองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรคระบุว่าข้อมูลณเดือนเมษายน 2564 มีผู้ติดเชื้อ HIV ที่ยังมีชีวิตอยู่จำนวน 493,859 คน เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 5,825 คน เฉลี่ย 16 คนต่อวัน และมีผู้เสียชีวิตจาก HIV 11,214 รายต่อปี เฉลี่ย 31 รายต่อวัน ซึ่งแพทย์หญิงชีวนันท์เลิศพิริยะสุวัฒน์ผู้อำนวยการกองโรคเอดส์ระบุว่าสถานการณ์ HIV AIDS ในประเทศไทยดีขึ้น เห็นได้จากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ลดลงจากหลักแสนและหลักหมื่นเกือบหลายปีก่อน เหลือราว 5,800 คนในปีนี้ อย่างไรก็ตามประเทศไทยตั้งเป้าหมายที่จะลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ให้เหลือไม่เกิน 1,000 คนต่อปีภายในปี 2573 ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ยากและสนับสนุนแนวคิดของการรณรงค์วันเอดส์โลกในปีนี้ว่าการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในการลดผู้ติดเชื้อรายใหม่ เพราะความเหลื่อมล้ำเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ของผู้ติดเชื้อ HIV และประชากรกลุ่มเสี่ยงค่ะ เรามาย้ำเตือนและไปรู้จักกับโรคเอดส์กันค่ะ โรคเอดส์เป็นกลุ่มอาการของโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส HIV ซึ่งจะเข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาวที่เป็นแหล่งสร้างภูมิคุ้มกันโรค ทำให้ติดเชื้อโรคอื่นๆได้ง่าย เช่น วัณโรค ปอดบวม เยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือเป็นมะเร็งบางชนิดได้ง่ายกว่าคนปกติ ผู้ติดเชื้อ HIV เอดส์ที่ติดโรคติดเชื้อฉวยโอกาส จะมีอาการของโรครุนแรง และเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตค่ะ